ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเกม Need for Speed Rivals นะครับ ไม่รู้ว่ามีคนเคยเล่นหรือยัง คือผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ซีรีส์นี้มานานมาก นะครับ เห็นเขาบอกว่า Rivals ภาคนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้2ระบบคือ1ระบบของ เราที่เป็นนักแข่งที่เป็น racer กับระบบที่เราเป็นตำรวจนะครับ นะครับ มันจะมี Switch to Cop Career ระบบที่เป็นนักแข่งก็จะเป็นการแข่งขันธรรมดาทั่วไปนะครับ ส่วนระบบ ที่เป็น racer ก็จะเป็น ที่เป็นตำรวจก็คือไล่จับตัวคนร้ายนะครับ เกมนี้รีวิวส่วนใหญ่ ระบบการเล่นมันก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า รู้สึกภาคนี้จะมีในส่วนของระบบ Pursuit Technology ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นระบบที่ เอาไว้รู้สึกเหมือนเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้ไปของใส่ผู้เล่น ด้วยกันนะ เอาละ เรามาลอง คือที่กลับมาเล่นเกมซีรีส์นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมมาติดซีรีส์ของ Most Wanted มาก แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอมันพัฒนาภาคอื่นเนี่ยไอ้ระบบไล่ตามคนร้ายเนี่ยไอ้ระบบที่ได้ถูกตำรวจไล่ตามเยอะๆเนี่ยมันหายไป ผมก็เลยเลิกเล่นไปเห็นว่าภาคนี้มันมีกลับมาอีกก็เลยลองกลับมาเล่นดู ลองเล่นสักพักก็โอเคนะ ลองแข่งธรรมดาเลยดีกว่า ภาคนี้ระหว่างแข่งเราอาจจะเจอตำรวจได้นะ <laughs> บอกเลย แต่นี้ผมเพิ่งเล่น ก็รอดูแล้วกันว่าจะโดนจับหรือเปล่า มาแล้ว มาแล้ว แข่งธรรมดานะ 3-4 คนมาแล้วมาแล้วคนแข่ง ไป รีบไปได้ ไม่เคยคิดจะรอเลยโอ๊ย มันจะมี cutscene ด้วยแหละ ซึ่งเยบอกว่า โคตรรำคาญเลยแล้วดูดิแม่งทิ้งห่างไปแล้ว รอกูด้วย นี่ห่าพวกนี้นี่แม่งรีบไปไหนวะ แล้วคืออะไรตูก็ขับรถไม่เก่งไว้ รอกันบ้างดิ นี่แหละ เด็กดีอยากไม่ควรเลียนแบบนะครับ มาทางลัดแม่งเลยอ้อ มีซ่อมด้วยซ่อมก่อน จะรีบไปไหน ขับเว็บแม่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคุณ ทีเนี้ยมันทำใช้ไงไม่รู้อ่ะ E I EMP เนี่ย โอ้ยที่5เลยอ่ะ มองไม่เห็น รอก่อน รีบไปไหนวะ รีบกันเหรอ ขับรถเรือระวังคว่ำนะเว้ยนี่แน่ บอกแล้วระวังคว่ำ ไป อีนี่แม่งใช้ไงวะ โอ้ย อันนี้แหละคือผลของการโดน EMS ที่ EMP บังอาจที่สุด เลย 1.8 ไมล์ checkpoint 6แล้วอีก4เฮ้ยรอกูก่อน ไอ้บอก มีคนออกนอกเส้นทางไปแล้ว ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย นี่ยิงแม่งเลยยิงไปอีกหนึ่งลูก รอก่อนบอกให้รอก่อนแม่งไม่ได้ยินแต่ว่า มุม ไหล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  นี่แน่ โอ้มึงจะเลี้ยวจะไปไหน ไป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  ติดตาม ยังเกมนี้ยังไม่จบ รอก่อนที่รอก่อนที่รอก่อน นี่แน่นี่แน่ เสียหลักไปซะเสียหลักไปซะสมสม <laughs> หัวเราะอย่างชั่วร้าย เอาละ ไม่มีตำรวจเลยอ่ะ บายบายเข้าไปละ แล้วข้อเสียของภาคนี้คือเราจะกลับ ไปยังไอ้จุดไอ้เนี่ย อู่ซ่อมรถไม่ได้ วิธีกลับคือเราต้องขับหาเอง แล้วมันอยู่ไหน อ้าว Escape Running อ่ะ อู่จอดรถอู่ซ่อมรถอยู่นี่
All units, possible code 3 pursuit. I have a speeding vehicle that's
เราหาตำรวจนั่นกันดีกว่า
Be advised, officer is code 3 on a suspected racer.
นั่น
All nearby units move in and support.
กู ยังไม่ทันจะได้หาที่ กูแค่จอดข้างทางกูผิดอะไรทำไมต้องมาจับ
Dispatch, I have eyes on suspect.
มา
I'm closing on pursuit.
แล้วเจ้าจะรู้ว่าเจ้าคิดผิด ประเด็นคือถ้ารถพังเนี่ยผมโดนจับ อย่าหวังอย่าหวัง ตามมาไอ้หนู ได้ EMP ไม่ใจไงวะ ไปละ สม ขับรถเร็วไม่ดีนะจ๊ะหนูๆ ไม่ควรเลียนแบบ แต่ถ้าขับชนของนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ควรเลียนแบบอย่างยิ่ง อ่ะรอเล่น วายตำรวจกากว่ะมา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 กูรอก่อน อันนี้ มาแล้ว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  อ๋ออ๋อชนกันอีกไม่มีจะไม่ มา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 
Dispatch, I'm pursuing a 1041 on Last Stallion Ranch.
Officer reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code 3 and requesting support.
มันดักหน้ากูทำไม เออว่ะ
Dispatch, we need units assigned for roadblock.
ไม่มีอาวุธลับแล้วนะเว้ย
Be advised, units are moving to block ahead of code 3, over.
ไป ไป อะไรอะไรอยู่ข้างหน้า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  วายสม
Roadblock suspected racer has gone fire.
วายยาง แตก สมสม <laughs> ไปละกูไปละ
All units halt and detain target as soon as possible.
เบรกเบรกเบรกจะตกขับ ตกเขาตกขับ ระหว่างเราหนีตำรวจนะครับ เราก็สามารถ หาคนแข่งด้วยแข่งกูดิ K2H George ไม่มีอะไร ก็แค่แข่งไปเรื่อยๆอ่ะ
Control, I'm in pursuit of an additional 1044.
แค่เข้าเส้นชัยก่อนก็พอ
1151, suspect has hit vehicle.
เลย 4.5 ไมล์นะครับ โอ้ลืมซ่อม ชิบหายแล้ว กูลืมซ่อม โอ้โหมึงจะรีบเหรอมึงรีบสินะ รอกูก่อน เฮ้ยเบรกเบรกเบรก ป้า มาไอตูบมา ตามมึงทันแล้ว โอ้ย โอ้ย คราวนี้แหละ โอ้ย ไม่มีอาวุธลับ shockwave ก็หมด EMP ก็หมด
Contact suspect lost, continuing on last known.
ฝ่ายตำรวจกากโดนกูสลัดหลุด
Copy that. We have units detailed to assist.
Dispatch, suspect reacquired.
เอ้า
Code 3.
ไม่น่าไปนี่มันเลยใช่ไหม เหลือ 3.4 ไมล์แล้ว มึงรอกูก่อนสิ
Dispatch, I lost visual on that 1044.
ไอ้
Diverting to join the other pursuit.
ขับรถไงวะ
Over.
ไม่ดูเลย ดูว่าตัวเองนะครับ ซ่อมก่อน นี่ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว มี อาวุธแล้ว
All units are pursuing a 1041 on Last Stallion Ranch.
นี่
Looks like a possible code 3 pursuit.
Officer in pursuit of suspect vehicle.
มึงจะหนีไปไหน
Assistance has been requested.
รอก่อน อาย
Need some help here, dispatch. Requesting roadblock.
All units, all units, we have roadblocks in position.
แล้วประเด็นคือแม่งยิงไงวะ มันมีเคาน์เตอร์ด้วย โอ้ย มึงไปตามจับอีกข้างหน้าดิเหลือ 2.3 แล้วมันเหลือ 2.3 แล้วถ้ากูแพ้นะถ้ากูแพ้นะ
Suspect hit me, trying to take me off the road.
นี่เน่นี่เน่ หมอตอน มึงรีบไปไหนรอกูก่อน
All units be advised, you are losing the target.
รอกูก่อนรอกูก่อน
1044 is pulling away.
หมดแล้วนะในตัดกูหมดแล้วนะ แม่งไม่รอกูเลย อ้า โอ๊ย bye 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 กับ ชัยชนะ
All units, possible code 3 pursuit. I have a speeding vehicle that's ignoring lights on Interstate 4.
หมดหวัง หมด
All units, we have a unit in pursuit of a suspected 1044.
หวัง
All nearby officers, please assist.
Dispatch, I'm running damage.
เฮียเพราะมึงแหละเพราะมึงแหละเพราะมึงนี่เบียดเบียดเบียดแม่งเบียดเบียด นี่แน่นี่แน่นี่แน่มึงคว่ำไปเลยมึงคว่ำไปเลย
I just took damage from pursuit suspect.
เสียใจ เหลือ 1.2 แม่งหายหัวไปไหนแล้วเนี่ย ข้างหน้ามีด่านข้างหน้ามีด่านข้างหน้ามีด่าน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 ออกกาออกกา
Contact with suspect lost.
นี่
Continuing on last known.
Copy that. We are detailing resources. Over.
เจ้าพิชิตข้าไม่ได้หรอกฮ่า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 
Slammed the speeding vehicle. Dispatch suspect reacquired. Code 3, code 3.
อีนั่นหายไปไหนแล้วเนี่ย กินเลเวล5แล้วจ้ะ เลเวล5นี่ถือจิ๊บจี๊บนะ รู้สึกว่าจะมีกี่ระดับไม่รู้อะ พูดเหมือนรู้นะแต่ก็ไม่รู้ อ้าวลืม ตำรวจยิงสลัดไม่สุดนี่หว่า
Another 1044 just entered my perimeter, requesting additional units to bring these racers in.
ไอ้ อุ้ย damage critical แล้ว damage critical แล้ว
Contact on 1044.
ไป ที่ซ้อมอยู่ข้างหน้าอีกอึดใจ
Need some help here, dispatch. Requesting roadblock.
อีกอึดใจ ฮ่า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 
10-4, roadblock is in position.
สำเร็จ EMP Lock on จะมายิงอะไรกูจะมายิงอะไรจะมายิง ไม่ง่ายนักหรอกไม่ง่ายนะไอ้หนู ไอ้
Roadblock breached. Racer blew straight by him.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Direct hit. Racer systems are offline.
Shockwave แม่งเลย Shockwave แม่ง เลย
Slowing down.
ไปละ
I just took damage from code 3 suspect.
ไปแล้ว ยังตามอีกยังตามอีก จบ
This 1044 is trashing everything.
Officer reporting racers are destroying public property.
Shockwave Shockwave แม่งเลย ยัง
Be advised, suspect is attempting to take me out. Requesting 1037 to support pursuit.
Roger that.
Shockwave Shockwave
1037 is on its way.
อ่ะ โอ้ยเจ็บปวดโอ้ยตำรวจมา ตำรวจมา
This is 2 Charlie 7. I'm in pursuit of a high-speed vehicle on Eastwood Drive.
เกิดกู ตายก็มาทำไง
All units be advised, pursuit in progress of a 1041.
โอ้ยประสานงานกับต้นไม้
Officer requesting backup.
ใจร้ายที่สุดเฮ้ยเร็วจริงเร่งจริง อย่าเพิ่งพังนะจ๊ะลูกรัก
Air 14 to all units. We're over and have eyes on the 1044.
โอ้ย คอปเตอร์มาอีก เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มยากขึ้นทุกวันทุกวัน ตายตายตาย ถอนแม่งให้หมด ข้างหน้า
Roadblock. We've got to get a roadblock.
กูยังไม่
All units maintain pursuit, but be aware of units blocking the road.
มี เวลาแข่งหรอกนะ
Over.
กูขอหนีก่อนละ ไปกูอยู่ฝั่งนี้มึงตั้งอะไรตรงนู้นล่ะไป
Suspect has avoided roadblock.
โอ้ยคอป เตอร์
All units disperse and pursue.
แค่จับคนคนเดียวมึงลงทุนขนาดเอสเฮลิคอปเตอร์มันเลยเหรอ คือว่ากูเป็นใคร คอปเตอร์ก็คอปเตอร์เสร็จไม่ได้กินหรอก เอาแล้วจุดกระโดดจุดกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเข้าผิด ยัง
Target is endangering public safety. Rapid takedown advised.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ็มเนี่ยทำไมมันมีที่กระโดด อันนี้ก็ได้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  ไปเลยตะเขาไปเลยโอ้ย โอ้ยเจ็บตูด
Dispatch, we've reacquired visual on the suspect.
โอ้ดูด่านข้างหน้า โอ้ยขอชิดชิดชิดซ้ายชิดซ้ายโอ้ย
Spike strip attack successful.
Vehicle damage critical.
Target is lost.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุดถนน
Dispatch, we need a roadblock.
Be advised, roadblocks are being established at key locations.
โอ้ ยโอ้ยแล้วรถกูก็จะพัง โอ้
Maintain pursuit, but be aware road is blocked.
ย ที่ซ่อมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ย ความหวัง จะรอดไหม ยางกลับมา แล้วยางกลับมาแล้ว
All pursuit vehicles be advised, 1044 has skirted roadblock. All units pursue and detain.
ไอ้ มึงอย่าชนนะมึงอย่าชนนะมึงอย่าชนนะ
I'm losing the suspect. He's pulling away.
Copy that. I'm advising backup.
โดนชนนิดเดียวมึงตายเลยนะ
Suspect located.
อย่า โดนชนนะขอร้อง
Resuming pursuit.
โอ้ เข้าไหนนี้ไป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 นี้ ไกลแล้ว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  ชีด
I've lost some control.
ในที่สุดกูก็ รอด
Commencing search from racer's last known position.
ในที่สุดก็รอด วายตำรวจกาบอ่ะ ไอ้บ้ามึงชนกูเนี่ยนะ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ ไอ้เหี้ยดิ ไอ้ ปั๊มอยู่ข้างหน้าปั๊มอยู่ข้างหน้า ปั๊มอยู่ข้างหน้า อีเจ้าท่าน กูรอดแล้ว เอาล่ะ ดูดิ อีนั่นอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ ครับ
All units, possible code 3 pursuit.
โอ้
I have a speeding vehicle that's ignoring lights on Sunset Tunnel.
กูจะหนีกูจะ กลับบ้าน อีตำรวจมึง มาใจแล้วกูไหม
Dispatch to all units. We have a racer pursuit in progress. All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
ตำรวจบ้า โอ
I have visual on the suspect.
้ ยแล้วรู้ไหม
Code 3.
ลำบากแค่ไหน ถึงจะหนีได้แต่ละรอบเนี่ย
1 Lincoln 6 in pursuit of suspect.
We're gonna need roadblocks to contain this pursuit. Over.
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
Supervisor has approved roadblock. Units are deploying.
Control, I need an airship to help round up the suspect.
10-4. Air support is inbound.
ยังไม่ตายง่ายๆหรอกบอกเลย อย่ามาดูถูกข้านะ ดีมันดีมัน โอ้โหแล้วดูคอปเตอร์มันตามไปนี่อย่างไว ใจร้ายที่สุด ยัง นี่แน่ นี่แน่
Dispatch, I need help here. I'm losing the suspect, over.
10-4. Stay on the suspect. We'll advise. Over.
เออหนูทำอะไรผิด ทำไมต้องมาตามจับหนูด้วย เร็ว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  เร็ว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  อีกนิดอีกนิดคอปเตอร์มึงอย่าเพิ่งเจอกูนะขอลอง แล้วล่ะเย้กูผ่านแล้ว
Dispatch, I lost the 1044 I was following.
accept accept
Mobile to join the other code 3.
ประมาณนี้
Over.
<laughs> นะครับ งั้นเราพักกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้าสวัสดีครับ